แจกเงินหมื่นกับตรรกะที่ย้อนแย้งก็อย่างที่บอกนะครับตอนนี้นะครับนโยบายการแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยก็เข้มข้นโอ้โหตอนนี้นะครับแต่ละฝ่ายนี่ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมายนะครับเรื่องของการแจกเงิน 10,000 บาทที่หลายๆคนเป็นห่วงกลัวจะทำนะครับเศรษฐกิจของประเทศพังเพราะว่าเนื่องจากว่าการ สถานการณ์การเงินนะครับการคลังของประเทศตอนนี้มันล้นมันเต็มปิ่มเต็มไปหมดแล้วครับถ้าจะกู้อีกเพิ่มอีก 560,000 ล้านเนี่ยจะทำให้วินัยการเงินการคลังเนี่ยเกิดปัญหาและก็อีกอย่างหนึ่งว่าความที่ไม่ชัดเจนของพรรคเพื่อไทยที่เป็นนโยบายนี้ตั้งแต่ตอนที่หาเสียงนะครับก็พูดอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็จะมาพูดอีกอย่างมันถึงทำให้ไม่ชัดเจนว่าที่มาที่ไปของเงินเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงและซึ่งแน่นอนนะการที่ออกมาทักท้วงของหลายๆฝ่ายตอนนี้นะครับก็นะครับตอนนี้นะครับก็ยังเป็นแค่ความคิดอยู่ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าวันนี้รัฐบาลเพื่อไทยนะครับ ยืนดันและยืนดันอันเดิมและก็ไม่ยอมมีการปรับปรุงให้อะไรพวกนี้แน่นอนครับเมื่อเริ่มโครงการไปหรือเริ่มการแจกเงินไปเนี่ยแน่นอนครับว่าต้องมีการ ฟ้องร้องกันเป็นแน่นะครับต้องมีการฟ้องร้องกันเป็นแน่รับประกันได้นะครับคนที่ต้องการที่จะตอนนี้นะครับมันไม่สามารถฟ้องร้องอะไรได้เนื่องจากว่ามันยังเป็นแค่แนวคิดความผิดยังไม่เริ่มต้นแต่ถ้าเมื่อไหร่มีการแจกเงินมีการใช้เงินนั่นแหละครับจะมีการฟ้องกันแน่นะครับถ้านะครับพรรคเพื่อไทยนะครับยังใช้นโยบายแบบนี้และยัง ยืนยันยังดันแบบนี้นะครับโดยที่นะครับแจกแบบโอ้โหท่วมท้นแบบนี้ผมบอกเลยครับมีปัญหาแน่ซึ่งแน่นอนครับก็หลายฝ่ายมาส่วนประชาชนตอนนี้ก็แบ่งออกเป็น2ฝ่ายฝ่ายแรกก็คือ ทุกอย่างต้องการให้นะครับ คนพรรคเพื่อไทยเนี่ยแจกเงินอย่างเดียวนะครับขอ อะไรจะเกิดขึ้นไม่สนประเทศจะเป็นยังไงไม่สนประเทศจะชิบหายประเทศจะ ร่มจมประเทศจะเสียหายเศรษฐกิจจะเสียหายการเงินการคลังวินัยจะเสียหายยังไงไม่สนขอให้ตัวเองได้รับเงิน 10,000 บาทนะครับตอนนี้เป็นห่วงอย่างเดียวว่าเป็นห่วงว่าตัวเองจะไม่ได้รับเงินอีก 10,000 บาทนะครับส่วนประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็นะครับเป็นห่วงว่าเอ้ยถ้ารับเงินมาแล้วเนี่ยถามว่าเงินอยากได้ไหมคนกลุ่มนี้ประชาชนกลุ่มนี้อยากได้ครับแต่ถ้าได้มาแล้วเนี่ยนะครับจะต้องทำให้ประเทศชาติเนี่ยนะครับ ไปไม่ได้หรือเศรษฐกิจล่มหรือวินัยการคลังเสียเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็จะไม่เอาก็สื่อแบ่งเป็นประชาชนตอนนี้ก็เป็นสองฝ่ายโอ้โหก็ออกมานะครับวิพากษ์วิจารณ์กันก็อย่างที่บอกว่าประชาชนวิพากษ์วิจารณ์กันได้ครับแต่อย่าทะเลาะกันแค่นั้นเองครับซึ่งแน่นอนครับอีกหนึ่งคนที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับว่านะครับแจกเงินหมื่นกับตรรกะที่ย้อนแย้งนะครับแจกเงินหมื่นกับตรรกะที่ย้อนแย้งนั่นก็คือว่าคุณสุทธิชัยหยุ่นหรือกาแฟดำนะครับ นามปากกากาแฟดำเนี่ยครับคุณสุทธิชัยหยุ่นได้มีการโพสต์เอาไว้น่าสนใจเป็นอย่างมากว่านายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับยืนยันว่ายังไงก็จะไม่เลิกนโยบายแจกเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตไม่ว่านักวิชาการกี่คนจะออกมาคัดค้านก็ตามนะครับเพราะคุณเศรษฐามองว่าประชาชนนะครับหลายสิบล้านคนเนี่ยต้องการเงินแจก ประชาชนหลายพื้นที่แสดงเจตจำนงว่าอยากได้มากๆยืนยันว่าตั้งแต่เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐบาลนะครับและคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดได้รับฟังปัญหาข้อเสนอแนะข้อแนะนำทั้งหลายจากนะครับทุกหน่วยงานรวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย สำหรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์นั้นท่านบอกว่าเราน้อมรับไปพิจารณาเพื่อปรับปรุงแต่งเติมให้ทุกอย่างดูดีขึ้นแต่ไม่มีการยกเลิกนะครับและย้ำว่าไม่ใช่โครงการหาเสียงไม่ใช่โครงการที่มาโปรยเงินให้กับประชาชนเลือกตั้งให้เรากลับมาใหม่แต่เป็นโครงการนะครับที่เราตระหนักดีถึงความจำเป็นนะครับเพราะ ถึงความจำเป็นและ ความต้องการของประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรม คุณเศรษฐาบอกว่านะครับเรื่องการลดค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องสำคัญเพื่อให้ประชาชนจะมีฝันและกำลังใจนะครับทำมาหากิน เราได้ลดค่าไฟฟ้าค่าพลังงานเชื้อเพลิงแล้วและอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการพักฟื้นพักหนี้นะครับได้มีการพักหนี้เกษตรกรไปเรียบร้อยแล้ว และบอกอีกว่าการที่ประชาชนเนี่ยมีรายจ่ายเยอะมีภาระเยอะ จะไม่มีฝันกำลังใจนะทำมาหากินดังนั้นการลดค่าใช้จ่ายของเราครับก็เพื่อให้ประชาชนมีขวัญกำลังใจในการทำมาหากินแต่ก็มีปัญหาอีกนะครับเมื่อมีฝันกำลังใจแล้วเอาเงินนะครับทุนหมุนเวียนที่ไหนคนต่างจังหวัดไม่ได้มีเงินเยอะนะครับเหมือนคนที่อยู่บนพื้นฐานบนของสังคมความเหลื่อมล้ำมีเยอะมากในสังคมไทยคุณเศรษฐาบอกด้วยว่างบประมาณ 500,000 ฝ่าล้าน สำหรับโครงการนี้ไม่ได้ทำกันทุกปี ขอทำความเข้าใจว่าทำแค่ครั้งเดียวไม่ใช่ตั้งใจเอามาเพื่อทำการซื้อเสียง เราทำออกมาเพื่อให้โดนใจประชาชนและมีเงินหมุน นะครับมีเงินทุนในการประกอบอาชีพอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี พอถามย้ำเรื่องความเห็นค้านของคณะวิชาการเศรษฐศาสตร์ 99 คนที่ออกมาให้เหตุผล 7 ข้อที่สรุปว่าได้ไม่คุ้มเสีย นายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็ตอบด้วยน้ำเสียงค่อนข้างหงุดหงิดว่านักวิชาการออกมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะผมน้อมรับแต่ท่านก็เป็นแค่เสียงหนึ่งนะครับแค่เสียงหนึ่งเสียงเท่านั้น พี่น้องประชาชนมีหลายสิบล้านคนเสียงก็ต้องการเงินดิจิตอล แต่ก็ยอมรับว่าน้อมรับฟังและนำไปปรับปรุงเพื่อให้ประโยชน์สูงสุดตกอยู่กับทุกฝ่ายทั้งฝ่ายที่เสียภาษีฝ่ายประชาชนที่มีความเดือดร้อนจากปัญหาเศรษฐกิจอย่างมากที่หมักหมมมานาน คุณเศรษฐาบอกว่าเมื่อเดินหน้าโครงการนี้แล้วไม่เพียงแต่ประชาชนที่จะได้รับประโยชน์ แต่ภาคอุตสาหกรรมก็จะได้ สื่อลองคิดดูวันที่ดิจิตอลวอลเล็ตไปสู่กระเป๋าเงินของประชาชนทุกคนประมาณ 500,000 กว่าล้านบาทถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมจะผลิตสินค้ามารองรับหรือไม่ ก็จะมีการไปซื้อวัตถุดิบมีการจ้างงานห้างร้านก็จะมีกำไรมีการจ่ายภาษีเกิดขึ้นรัฐบาลไม่ได้จ่ายอย่างเดียวเราก็มีรายรับกลับมา มีหลายประเด็นที่ควรจะต้องแย้งนายกรัฐมนตรีเพราะท่านสรุปแค่เพียงด้านบวกของโครงการนี้ แต่ไม่ได้ตอบข้อสงสัยและความเห็นแย้งเป็นข้อๆ ตัวอย่างท่านบอกว่าชาวบ้านนะครับชาวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็บอกว่าอยากได้เงิน10,000 บาท พูดอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้รัฐบาลต้องทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลเพื่อปั๊มหัวใจเศรษฐกิจ เพราะงบประมาณมีจำกัดต้องบริหารให้ได้ประโยชน์สูงสุดและต้องประเมินความคุ้มค่าของการใช้จ่ายในโครงการต่างๆการบอกว่าชาวบ้านหลายสิบล้านคนกำลังรอเงินแจกก้อนนี้อยู่นั้นเป็นการพูดแบบกำปั้นทุบดิน เพราะถามใครใครก็อยากได้เงินแต่เรามีรัฐบาลก็เพื่อจะมาบริหารนะครับความอยากได้ของคนให้ได้ประโยชน์สูงสุดภายใต้ภาษีที่เก็บได้ที่มีจำนวนจำกัด เพราะถ้ารัฐบาลถามประชาชนว่าถ้าแจกนะครับ 20,000 บาทจะเอาไหมคำตอบที่บอกว่าเอาเอาเอาอย่างแน่นอน แต่รัฐบาลไม่มีหน้าที่ทำตามความอยากได้ของประชาชนต้องบริหารให้ทุกคนได้ในสิ่งที่ควรจะได้ภายใต้เงื่อนไขที่จำกัดในหลายๆด้าน นายกรัฐมนตรีบอกว่าแจกเงินก้อนนี้นะครับครั้งเดียวเท่านั้นแต่ขณะเดียวกันก็บอกว่าพอแจกปุ๊บอุตสาหกรรมก็จะเริ่มการผลิตนะครับสั่งซื้อวัตถุดิบจ้างคนนะครับจ้างคนงานเพิ่มในทันที ความเป็นจริงก็คือนักธุรกิจเขาไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆอย่างนั้น พอบอกว่าเงินก้อนนี้จะจ่ายเพียงแค่ครั้งเดียวและมีระยะเวลาแค่6 เดือนก็คงไม่มีเจ้าของโรงงานนะครับ ก็คงไม่มีเจ้าของโรงงานไหนที่จะรีบไปซื้อวัตถุดิบเพื่อเพิ่มการผลิตคงไม่มีโรงงานไหนจ้างคนงานเพิ่มเพราะรู้อยู่ว่าเงินก้อนนี้กระตุ้นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น จะซื้อวัตถุดิบเพิ่มหรือจะจ้างคนเพิ่มเพื่ออะไร นะครับ จะจ้างคนเพิ่มเพื่ออะไรครับจะซื้อวัตถุดิบเพิ่มอะไรไม่จำเป็นเลยครับเผลอๆเขาก็เอาของค้างสต็อกที่ขายไม่ออกเพราะเศรษฐกิจแย่ออกมาขายเท่านั้นเองไม่มีการเพิ่มการผลิต ไม่ได้ทำให้นะครับต้องซื้อวัตถุดิบเพิ่ม ยิ่งเรื่องจ้างงานใหม่ก็ลืมไปได้เลยเพราะรัฐบาลคุณเศรษฐากำลังจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเป็น400 บาทในสิ้นปีนี้เจ้าของโรงงานนะครับก็ต้องคิดหนักเรื่องการจ้างคนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเรื่อง ยิ่งนายกรัฐมนตรีบอกว่าเงินแจกก้อนนี้จะเป็นช่วย นะครับเราลงทุนทำมาหากินอย่างมีฝันกำลังใจก็ยิ่งแปลก เพราะท่านบอกให้เอาไปซื้อของให้หมดภายใน6เดือน ท่านต้องการที่จะกระตุ้นการใช้จ่ายแล้วจะให้เหลือมาลงทุนทำมาหากินอะไรได้ ลองจินตนาการว่าเราได้เงินแจกจากรัฐบาล 10,000 บาทซึ่งเป็นเงินดิจิตอลที่ต้องใช้ให้หมดภายใน6เดือน และต้องใช้ระยะเวลานะครับต้องใช้ภายในระยะ4กิโลเมตรจากบ้านในทะเบียนบ้าน เอาไว้ท่านตกลงกันก่อนว่าจะเปลี่ยนเป็นอำเภอหรือจังหวัดค่อยมาคุยกันใหม่ พอได้เงินมาแล้วท่านก็คงต้องรีบหาที่ใช้เงินตามวัตถุประสงค์ของท่าน เพราะท่านต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ตัวเลข GDP โตให้ได้ 5% โดยเฉลี่ย 4 ปีนี้ แน่นอนว่าพอฉีดเงินก้อนใหญ่อย่างนี้เข้าไปในระบบตัวเลข GDP ระยะสั้นก็จะโตขึ้นทันตาเห็นขอเน้นย้ำว่าระยะสั้นๆนะครับรัฐบาลวาดภาพว่าพอคนได้เงินก็จะรีบใช้จ่ายพอใช้จ่ายธุรกิจก็เริ่มที่จะเพิ่มการผลิตเริ่มจ้างงานเริ่มซื้อวัตถุดิบเศรษฐกิจก็จะคึกคัก ปรากฏการณ์พายุหมุนทุกคนก็น่าจะต้องยินดีปรีดามีความรักใคร่ในรัฐบาลเพิ่มมากขึ้นในทันทีแต่อย่าเพิ่งถามให้เสียอารมณ์ตอนนี้ว่าท่านเอาเงินมาจากไหน เอาเฉพาะประเด็นว่าพายุจะหมุนจริงหรือเปล่าก่อนนะเมื่อมีคนซื้อของมากขึ้นอย่างฉับพลันแต่ทุกคนรู้ว่าเทศกาลนี้จะยาวแค่6เดือนทุกอย่างก็จะคิดในกรอบแค่ระยะสั้นๆเฉพาะหน้า หลังจาก6เดือนเป็นอย่างไรค่อยว่ากันใช่ไหม รัฐบาลบอกว่าคนที่วิจารณ์ไม่เข้าใจรัฐบาลเตรียมมาตรการเสริมอยู่แล้วก่อนจะพ้น6เดือนก็จะมีมาตรการในการสร้างงานเพิ่มรายได้และสร้างความแข็งแกร่งให้กับประชาชน มาตรการเหล่านั้นคืออะไรอยู่ที่ไหนใครเป็นคนทำมีรายละเอียดอะไรบ้าง มีรายละเอียดอะไรบ้างอย่างไรบ้างนะครับรัฐบาลบอกตอนนี้ยังไม่บอกกำลังทำรายละเอียดพร้อมเมื่อไหร่จะบอกนี่ไงครับที่ทำให้ผู้คนตะโกนถามดังๆมาตลอดว่าท่านครับประชาชนมีคำถามครับที่ผ่านมารัฐบาลก็จะตะโกนกลับมาบอกว่าใจเย็นๆเดี๋ยวจะตอบ งั้น จะไปโทษคนที่ตั้งคำถามไม่ได้ ต้องถามว่าทำไมจึงไม่ได้เตรียมคำตอบไว้ก่อนจะให้พายุหมุน เพราะถ้าผิดจากเป้ามันอาจจะกลายเป็นลมบ้าหมูที่ทำลายทุกอย่างที่ฝางหน้าก็ได้ นี่คือสิ่งที่บอกได้เลยครับว่ามันก็เป็นจริงตามอันนี้เลย นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ มัน มันไม่สมเหตุสมผลนะ มันไม่สมเหตุสมผลนะครับ ที่จะแจกในครั้งนี้เลย นะครับ ซึ่งมีการทักท้วงอย่างมากและนี่อย่างมากนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่า นะครับมีการทักท้วงมาทั่วสารทิศนะครับทั่วสารทิศเลยเนี่ยตอนนี้ก็มีเนี่ยแจกเงินหมื่นเสียงทักท้วงจากสารทิศนะครับ เสียงทักท้วงเนี่ยนโยบายแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยนะครับผ่านดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาลเศรษฐาดังมาจากหลายทิศหลายทางแต่ดูเหมือนกระทรวงการคลังก็ยังดึงดันเดินหน้ากับแนวทางนี้โดยอ้างว่าจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ล่าสุดนายกเศรษฐาทวีสินยืนยันจะไม่มีการยกเลิกโครงการนี้แต่รับปากว่าจะรับฟังความคิดเห็นต่างๆที่อาจนำไปสู่การปรับปรุงแต่งเพิ่มเติมบ้าง เสียงคัดค้านดังกระหึ่มมาจากนักวิชาการและนักธุรกิจล่าสุดนักวิชาการและอาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์นะครับชื่อยาวเหยียดเริ่มด้วย99ชื่อซึ่งต่อมาเพิ่มเป็นฝ่า130ชื่อนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาขอเสนอให้ยกเลิกโครงการนี้ นะครับเพราะได้มีเหตุการณ์หลักวิชาการมีเหตุผลตามหลักวิชาการว่าได้ไม่คุ้มเสีย ก่อนหน้านี้ผู้ว่าแบงค์ชาตินะครับดร.เศรษฐพุทธนะครับสุทธิวาทนบุตรนะครับออกมาติติงอย่างเป็นทางการนะครับยันว่าไม่ใช่ทุกคนต้องการเงิน 10,000 บาท และเสนอว่าจะต้องแจกเงินแบบพุ่งเป้าหรือมากฝ่าเพราะจะใช้งบประมาณน้อยลงและไม่เปลืองเปล่า อีกทั้งยังยืนยันว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับทางตรงการบริโภคหากแต่มีประเด็นเรื่องของการลงทุนไม่เพียงพอมากกว่า คุณกรณ์ จติวณิชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมาแสดงความกังวลอย่างเปิดเผยว่าในภาวะที่ความมั่นใจของนักลงทุนและนักธุรกิจสั่นคลอนทางรัฐมนตรีช่วยคลังได้ออกมายืนยันว่านโยบายแจกเงินดิจิตอลจะไม่ทำให้เกิดเงินเฟ้ออย่างแน่นอนคุณกรณ์ตั้งข้อสังเกตว่าปีนี้ตลาดหุ้นไทยติดลบมากที่สุดในเอเชียในขณะที่เงินบาทอ่อนค่าทะลุ37 บาทไปตามคาดและแนวโน้มสูงขึ้นและจะอ่อนค่าต่อไป อดีตรัฐมนตรีคลังบอกว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่ประเด็นที่น่ากังวลและย้ำว่าประเด็นที่น่าห่วงมากฝ่าเรื่องอัตราการแลกเปลี่ยนคือภาวะหนี้ที่จะเกิดขึ้นส่งผลต่อความน่าเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจและส่งผลต่อนะครับ ภาระดอกเบี้ยในช่วงดอกเบี้ยที่สูงขึ้นมาก ผลต่อวินัยการคลังนะครับ จากการนำเงินกู้ออกมาแจก และผลต่อการแย่งสภาพคล่องทางเศรษฐกิจคิดกันให้ดีๆนะครับในขณะเดียวกัน KKP ก็ประเมินว่านโยบายของรัฐได้งบนะครับ 3.6% นะครับใช้งบเนี่ย 3.6% เพื่อกระตุ้นนะครับเศรษฐกิจ 1% ของ GDP อาจได้ไม่คุ้มเสียโดยแนะนำให้ช่วยเหลือแบบเจาะจงและปฏิรูปโครงสร้างนะครับความเชื่อมั่นและยั่งยืนซึ่งสอดคล้องกับข้อเสนอของคณะกรรมการร่วมของภาคเอกชน3สถาบันหรือกกร.กับที่แนะให้รัฐบาลแจกหมื่นดิจิตอลต้องจำกัดกลุ่มนะครับชี้ช่องฐานบัตรคนจน40ล้านคนกกร.ใช้ภาษานิ่มนวลอาจจะเป็นเพราะไม่ได้ต้องการให้เกิดผลกระทบทางการเมืองต่อตน แต่เนื้อหาใจฟาร์มของการนำเสนอเรื่องนี้ก็คือการกังวลว่านโยบายนี้กำลังจะสร้างปัญหาให้กับเศรษฐกิจไทย คุณสนั่นอังอุบลกุลประธานหอการค้าแห่งประเทศไทยและหอการค้าไทยเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันประกอบไปด้วยหอการค้าไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสมาคมนะครับธนาคารไทยว่าได้หารือประเด็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทให้ประชาชน56ล้านคนใช้วงเงินรวม 560,000 ล้านบาทเป็นโครงการที่กกร.สนับสนุนแต่ขอให้จำกัดกลุ่มเป้าหมายเช่นใช้ฐานข้อมูลจากผู้ที่มีรายได้สวัสดิการของรัฐในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับประมาณ40ล้านรายซึ่งรัฐควรพิจารณาข้อมูลเชิงลึกจากจุดนี้ไปด้วย เพื่อนำงบประมาณที่เหลือประมาณ 160,000 ล้านบาทซึ่งเป็นวงเงินที่เกินความจำเป็นนำกลับไปบริหารจัดการน้ำแทนกกร.เห็นว่ากลุ่มเป้าหมายที่แจกเงินดิจิตอลที่รัฐบาลมองไว้56ล้านคนนั้นควรจะมีการจำกัดการสนับสนุนเพราะอย่างผม3คนที่แถลงข่าวอยู่นี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรับกกร.เสนอว่ารัฐบาลควรมองกลุ่มเป้าหมายที่ตอบโจทย์เพื่อเราจำกัดการช่วยเหลือและให้สนับสนุนใช้จ่ายสินค้าที่ผลิตในประเทศนะครับ local content นะครับไม่เช่นนั้นบางส่วนอาจไปซื้อสินค้านำเข้านะครับส่วนวงเงินที่เหลืออาจนำไปพัฒนาบริหารจัดการน้ำเพิ่มขึ้น เพราะปีนี้น้ำใช้ได้จริงเดือนตุลาคม 256 มีอยู่แค่ 54% ต่ำกว่าในช่วงเดียวกันของปี 65 อยู่ที่ 66% หากเกิดแล้งต่อเนื่องน้ำต้นทุนจะถูกเหลือโดยเฉพาะในพื้นที่พัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ที่ต้องแบ่งจัดการน้ำประธานการหอการค้ากล่าวนะครับ KKP เนี่ยบอกว่านโยบายการแจกเงินนะครับหมื่นครั้งนี้ทำให้เกิดคำถามหลายด้านถึงความเหมาะสมและต้นทุนที่เกิดขึ้นมาจากนโยบายเหล่านี้ว่า 1. นโยบาย แจกเงินแบบเหวี่ยงแหที่มีต้นทุนสูงมีความเหมาะสมหรือไม่ท่ามกลางข้อจำกัดด้านการคลังและสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ใกล้กลับเข้าสู่ภาวะปกติ 2. การกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นมีความคุ้มค่าเพียงใดมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดภายใต้ข้อจำกัดเชิงโครงสร้าง 3. ผลได้ผลเสียของนโยบายในระยะยาวเป็นอย่างไรเพราะการใช้ทรัพยากรทางการคลังที่เน้นผลระยะสั้นและมีต้นทุนสูงเช่นนี้จะสร้างข้อจำกัด ความเสี่ยงนะครับทางการคลังและเศรษฐกิจอีกทั้งอาจสร้างผลกระทบในทางลบเช่นการบั่นทอนวินัยทางการเงินและการต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากรัฐและผลกระทบต่อนะครับ ดุลบัญชีเดินสะพัดซึ่งกระทบต่อเสถียรภาพดอกเบี้ยและค่าเงินบาทได้นอกจากนี้ด้วยข้อจำกัดและความเสี่ยงทางการคลังที่จะมากขึ้นเรื่อยๆจะทำให้ทรัพยากรที่เหลืออยู่น้อยลงในการจัดการกับปัญหาเชิงโครงสร้างที่สำคัญฝ่ายเศรษฐกิจไทยในระยะยาวซึ่งผลกระทบต่อเสถียรภาพนะครับ ของอัตราดอกเบี้ยและค่าเงินบาท นอกจากนี้ด้วยข้อจำกัดและความเสี่ยงทางการคลังที่จะมากขึ้นเรื่อยๆจะทำให้ทรัพยากรมีเหลืออยู่น้อยลงในการจัดการกับปัญหาโครงสร้างที่สำคัญต่อเศรษฐกิจในระยะยาว จดหมายเปิดผนึกของกลุ่มอาจารย์สอนเศรษฐศาสตร์บอกว่าการแจกเงิน 10,000 บาทมีเหตุอันน่ากังวลว่าจะมีผลกระทบต่อเสถียรภาพและวินัยการเงินการคลังของแผ่นดิน ในช่วงเดียวกันนี้เองนะครับมีความเห็นจากผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ด้านการเงินการคลังและนะครับธุรกิจออกมาแสดงความคิดเห็นในทำนองเดียวกันส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่ารัฐบาลไม่ควรจะดึงดันที่จะเดินหน้าทำนโยบายนี้เพราะมีแต่การสร้างปัญหาที่จะทำให้เกิดความไม่แน่นอน ความจริงส่วนใหญ่ไม่ได้มีอคติกับรัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยแต่ต้องการที่จะหาทางลงให้กับรัฐบาลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายในขณะที่บ้านเมืองต้องเดินหน้านะครับฟื้นฟูประเทศไทยในลักษณะที่ยั่งยืนและตอบโจทย์นะครับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศอย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับนี่คือความเป็นห่วงของนักวิเคราะห์นักวิจารณ์ทั้งหลายอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับการแจกนะครับก็อย่างที่บอกว่าหาทางลงก็คือว่าไม่จำเป็นต้องแจกให้หมดทุกกลุ่มและไม่จำเป็นต้องใช้วงเงินถึง 560,000 ล้านลองแจกเฉพาะหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วรัฐบาลเศรษฐาจะว่ายังไงแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมเชื่อครับว่าคนที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรคนที่ รายได้น้อยนะผมไม่พูดว่าคนจนคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วคนเหล่านี้ไม่จำเป็นจะต้องออกมาเดือดร้อนหรอกครับแล้วก็ไม่ต้องเป็นพูดหรอกครับเพราะว่ามันยิ่งพูดมันก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่าพวกคุณเองไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติไม่ได้คิดถึงว่าประเทศจะเป็นยังไง ไม่ได้คิดถึงว่าลูกหลานจะต้องมาใช้หนี้ยังไงนะครับไม่ได้คิดถึงว่าวันนี้เศรษฐกิจของประเทศไทยจะเป็นไงวินัยการเงินการคลังเป็นไงแต่ขอให้คุณได้รับเงิน1 บาทวันนี้สิ่งที่คุณออกมาคุณกลัวว่าคุณจะไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทกันหรือเปล่าแต่การที่นักวิชาการเนี่ยเขาออกมาแย้งเขาออกมาให้ข้อมูลเพื่อที่จะให้รัฐบาลเนี่ยนะครับแจกเงินเนี่ยนะครับให้สมเหตุสมผลแจกเงินให้ตรงเป้าตรงกลุ่ม แต่วันนี้นะครับคนที่อยากได้ตั้งป้อมอย่างเดียว ว่าคนรวยขัดขวางคนจน ซึ่งจุดประสงค์ของพวกเขาก็คือ กลัวว่าตัวเองจะไม่ได้เงิน 10,000 บาทแต่ถ้าวันนี้รักประเทศนะครับเป็นห่วงประเทศและไม่อยากให้ลูกหลานเป็นหนี้เราต้องช่วยกันนะครับทำให้เรื่องนี้นะครับแจกแต่ต้องแจกอย่างสมเหตุและสมผลมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง